อุ้ย
แอนฟิลจ๋า แอนฟิลจ๋า ใครสวย
ขายสวย อืม
สวย
สวยก่อนนู่นนะตอนนี้ก็ทำสวยก่อน ตอนนี้จะมาดึงหูแม่แล้วไม่ได้แล้ว
แอนฟิลจ๋า
อืม
นี่ดูนะ
อืม
แอนฟิลจ๋า จ๋าสิ แอนฟิลจ๋า
มองไม่ออก
แอนฟิลจ๋า จ๋า
จ๋าก่อนลูก
ใครสวย
ขายสวย
สวยจัดเลย
อ่ะเจเจเจ เจเจ
เรียก เรียกเจเจก่อน
อ่ะร้อนไหมร้อนไหมล่ะ เออ
มันจะหกนะไม่ใช่โลหรอกนะ
เออ